นี่บรรยากาศป่าโกงกางค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
จะมีต้นลำพูต้นแสมต้นโกงกาง
วันนี้พามาชมธรรมชาติค่ะ
เป็นไม้ป่าชายเลนค่ะ
วันนี้มาเดินออกกำลังกายแล้วก็มาชมธรรมชาติกันค่ะ ธรรมชาติป่าโกงกาง
เสียงปูเสียงกุ้งป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
ธรรมชาติ
ธรรมชาติของป่าโกงกางค่ะทุกคน
ทุกวันนี้ หายากขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ มา
มีต้น
สูดอากาศบริสุทธิ์กัน
ต้นลำพูต้นลำแพน
ชายทะเลก็แทบจะไม่ค่อยมีธรรมชาติแล้วค่ะ
ต้น พวกป่าแสม ค่ะ
ภูเขายิ่งแล้วใหญ่มีแต่หัวโล้น
เดินออกมา
ใกล้ชายทะเลแล้วค่ะ เดินออกมาทะเลค่ะ วันนี้จะมาสายหน่อยค่ะทุกคน
ที่ ตรงนี้เดินออกมาทะเลเขาประมาณสัก
ดวงอาทิตย์ขึ้นสูงแล้วค่ะ หลายร้อยเมตรอยู่ค่ะ แล้วเราเดินจากนี้ก็ไปทะลุชายทะเลค่ะ
เดินออกมา ชายทะเลแล้วค่ะ วันนี้จะสายหน่อย
เดี๋ยวเดินไปทะลุชายทะเล ไม่ได้มา
วันนี้น้ำลงค่ะ
ไม่ได้มาหลายวันละ
วันนี้ทะเลน้ำลงช่วงเช้า
ให้ชมป่าโกงกางค่ะทุกคน ดูชายทะเลช่วงเช้าค่ะ
ต้นโกงกางสวยมากค่ะ
บรรยากาศ
สูงลิ่วเลย
ให้ชมค่ะทุกคน
อากาศเย็นสบายค่ะสดชื่นค่ะ
บรรยากาศทะเลค่ะ
คนวันนี้วันอาทิตย์ค่ะคนก็
ถ้าน้ำขึ้นก็จะสวยมากค่ะ แต่นี่น้ำลง
ยังเดินกันอยู่ ถ้าวันธรรมดา
เดี๋ยวเราเดินไป
คนจะมาออกกำลังกาย
ที่ทางลงกันค่ะ
กันเร็วกลับเร็วเพราะเขาต้องไปทำงาน
จะมีทางลงอยู่
แต่วันนี้วันหยุด
เดินไปที่ทางลงชายทะเลค่ะทุกคน
ก็คนก็ยังเดินกันเยอะอยู่ค่ะ
วันนี้พามาชมธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ ชมป่า นี่มีคนมาเดินออกกำลังกายค่ะทุกคน แต่คนจะกลับกันไปเยอะแล้วค่ะ เพราะว่ามันสายแล้ว ส่วนมากเขาจะมาเดินตั้งแต่ตีสี่ตีห้าค่ะ พอเช้าเขาก็กลับ เพราะช่วงหัวรุ่งเช้าๆนี่มันจะอากาศดีมากค่ะ ไม่ร้อนด้วย แต่ถ้ามาสายหน่อยก็จะได้อาบแดดเดี๋ยวไปลงที่ทางลงค่ะทุกคน บรรยากาศทะเลค่ะทุกคน ชมบรรยากาศไปด้วยกันค่ะ ถึงทางลงแล้วค่ะทุกคน เริ่มมีเหือ เดินหน่อยหนึ่งเริ่มได้เหือแล้วค่ะ ถึงทางลงแล้วค่ะ เออถึงทางลงชายทะเล มาชมบรรยากาศ วันนี้คนยังมาเดินกันเยอะอยู่ค่ะ ชายทะเลที่สะพานหินนี้ เป็นอะไรที่ ยังไงอะ มีประโยชน์มากค่ะ ช่วงเช้าคนก็ออกกำลังกาย ช่วงเย็นคนก็ออกกำลังกาย ช่วงมีงานเขาก็จัดงาน ช่วง เนี่ยอย่างวันนี้ น้ำแห้ง น้ำลง คนก็มาหา หาหอยหาปลา ช่วงน้ำขึ้นคนก็มาตกปลา ช่วงมีงานกีฬาเขาก็มาเล่นกีฬา ช่วงเขาจัดงานอะไรต่างๆ เขาก็มาจัด ที่ตรงนี้เป็น เป็นที่อเนกประสงค์อะค่ะ มีประโยชน์ทุกทางเลย จะเอา อากาศดีค่ะ บรรยากาศดีค่ะ มาให้ชมค่ะ มีข่าวมาจากไหนเสียงข่าว เหมือน เหมือนกับข่าว เหมือนกับข่าวอะไรอะ ข่าว ข่าวเสียงตามสายอะค่ะ บรรยากาศค่ะ ชมบรรยากาศค่ะ ใครเหนื่อยก็มีเก้าอี้ให้นั่ง นั่งอาบแดด ตั้งตากลม มาชมกันต่อ ชมบรรยากาศ ชายทะเลยามเช้าค่ะทุกคน ชมบรรยากาศกันค่ะ ชมบรรยากาศ ชมบรรยากาศ ช่วงนี้ก็ยังอาบแดดได้อยู่ค่ะ ยัง ยังไม่ร้อนมาก แค่เจ็ดโมงกว่าๆ สามารถอาบแดดเสริมวิตามินดีได้ค่ะทุกคน เราอยู่แต่ในบ้านมากไม่ได้นะคะ ต้องให้ถูกแดดบ้างค่ะ มันจะได้เพิ่มความแข็งแรงของร่างกาย จะได้มีภูมิต้านทาน ชมบรรยากาศค่ะทุกคน และบรรยากาศชายชายทะเลเช้านี้ เสียดายวันนี้น้ำลงค่ะ น้ำลงก็สวยไปอีกแบบ ถ้าน้ำขึ้นมันก็สวยไปอีกแบบ มันไม่ได้ยินเสียงคลื่น ถ้าน้ำขึ้นจะได้ยินเสียงคลื่น เดี๋ยวจะเดินไปที่สุดนู้นค่ะ เดี๋ยวพาไปชมค่ะทุกคน บรรยากาศค่ะทุกคน มีคนมาหาหอยค่ะ ให้คนมาขุด ขุดทรายเก็บหอย น้ำลงเขาก็เก็บหอย แล้วก็กุ้งปลาที่ค้างอยู่ ที่ลงตามน้ำไม่ทันนะคะ แล้วก็ถ้าน้ำขึ้นก็เขาจะตกปลาตกเบ็ด แล้วก็วางอวน มีเครื่องบินด้วย มองเห็นนะคะ เครื่องบินบินผ่าน นี่บรรยากาศยามเช้าค่ะ อืม ป้าเดินมาถึงฝั่งนี้แล้วค่ะ เมื่อกี้เดินมาจากฝั่งนู้นไกลๆที่เห็นไกลๆอะค่ะ เดินมาถึงฝั่งนี้แหละ เดี๋ยวจะถ่ายสุดทางนี้ให้ชมค่ะทุกคน เดินมาจากนู้น ให้คนมาหาหอยกันเยอะแล้วค่ะ นี่คนมาเก็บหอย ภูเขาที่เห็นคือเขาเรียกเขาโต๊ะแซะค่ะทุกคน เขาจะมีพวกสัญญาณจะอยู่บนเขาเต็มเลยค่ะ สัญญาณโทรทัศน์สัญญาณ เอ่อ โทรศัพท์มือถือ ทุกอย่างจะอยู่บนเขานั้นเยอะมากค่ะ เพราะเขาที่อยู่ใกล้เมืองที่สุดที่สูง ก็เขาโต๊ะแซะค่ะ แล้วก็ผ่านมาทางนี้ที่เห็น บ้านเรือนคนทางนี้ก็เรียกเกาะสิเหร่ค่ะ เกาะสิเหร่ก็จะมีท่าเรือเยอะค่ะ แล้วก็มีเรือประมงเยอะค่ะ เรือจำประมงจะอยู่ทางนี้ค่ะ แล้วก็ท่าเรือเรือที่เขาจะลงไปตามเกาะต่างๆก็มีเยอะค่ะ คือทางเกาะสิเหร่ เดี๋ยวป้าจะถ่ายให้ดู นี่ทางนี้เกาะสิเหร่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมอีกทางหนึ่งค่ะ ทางอ่าวมะขาม อยู่ที่สะพานหินนี้ก็มองเห็นได้รอบค่ะทุกคน บรรยากาศในทะเลค่ะ ช่วงน้ำกำลังจะขึ้น ก็ยังมีคน คน คนหาปลากุ้ง หากุ้ง เขาจะเอา เขาเรียกอะไรอะ เหมือนกับอวนนะคะ ไปลากกุ้ง แต่ที่เขาที่เห็น เกาะนั้นคือเกาะตะเภาน้อย เกาะตะเภาน้อยนี่เขาจะสำหรับทหารเรือที่เขาไปอยู่ วัดเกี่ยวกับน้ำขึ้นน้ำลง เกี่ยวกับพระอาทิตย์ตกอะไรประมาณนี้ค่ะ และที่เห็นอยู่นี้ก็คืออ่าวมะขามค่ะ อ่าวมะขามนี่ก็จะมีท่าเรือน้ำลึกค่ะ ท่าเรือน้ำลึกจะอยู่ที่ทางนี้ค่ะ แล้วก็โรงแรมก็มีหลายโรงแรม เช่นเครปพันวา สีพันวาก็จะอยู่ทางนี้ค่ะ นี่ทางนี้อ่าวมะขามค่ะ อยู่ที่สะพานหินนี้สามารถดูได้รอบค่ะ นี่ทะเลฝั่งตะวันออกค่ะทุกคน ชมบรรยากาศค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านมากๆที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ